สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามเย็นๆครับผม ยามเย็นๆของ คลิปนี้ นะครับ อยู่กับทีมงานสจริตลำหรือว่าสายมันกระสังเดิม ช่วงเวลาของการ จอดรถครับ หลังเลิกงาน ดูสิบรรยากาศทีมงานนี้เขาจะเหมือนทีมงานอื่นหรือเปล่า แน่นอน 100% ก็ต้องเหมือนกันแน่นอนครับ ไฟตากระตุกครับไฟตากระตุก <laughs> เกมไม่น้อยร้อยมิชลิน
รถซิ่งครับรถซิ่ง
รถซิ่งบ่ ข้ามคันนาได้ไหม
อะไรนะ
ข้ามคันนาได้ไหมนี่ข้ามคันนาได้ไหมรถซิ่ง <laughs> คันนี้ของเล่นเขาเยอะครับ ขายน้ำปลาสักหนึ่งก้อนดิขายน้ำปลาหน่อยดิ
ด้าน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 ซ้ายด้านขวาหอมได้ก็จะปิ้งแห้งมากันแล้วครับ
ทุเรียนด้วยทุเรียนด้วย
อะไรนะ
ทุเรียนทุเรียน ทุเรียนด้วยทุเรียนมารถดำหนึ่ง
ทุเรียนก็มีนะครับทุเรียนเงาะดองเรียนนะครับ
ทุเรียนเมืองไหน
ข้าวหลามก็มีนะครับข้าวหลาม
อ๋อข้าวหลามที่ไหนข้าวหลาม นี่ของเล่นเขาเยอะ ก็มี1 2 3 4 5และคันที่6นี่สงสัยจะกลับบ้านไปแล้วนะครับ คันที่6เสียนะสงสัยจะกลับบ้านไปแล้ว เจ๊ อีกสักรอบไปเจ๊ โอ้ไม่ทันเจ๊เลยครับเมื่อกี้นี่เจ๊ ได้หนึ่งรอบ เรามาไม่ทันเลย เช็คดูก่อนน้ำใครสะอาดบ้าง โว้ เบนเทนนี่ ดำสะอาดเลยครับ ส่วนม้าขาวสีหมอก รถผู้ใหญ่อิดคันนี้ ก็ ติดเล็กน้อย โอ้เจ้ายอดอัศวินผม เงาอยู่ แต่ว่าตามขอบมีครับ เพราะว่าฝาข้างเนี่ย ตรงที่มันมีเนี่ยมันผุนะครับมันผุแล้วดูจากด้านนอกไม่รู้หรอกว่าผุถ้าดูจากด้านในจะรู้ นะครับ ไปวิ่งดินเค็มเมื่อปีที่แล้วนี่1 เดือนเต็มๆไปเลยครับกระบะ ผุ ก็เลยดินเกาะเยอะ ฝั่งของเสี่ยแม็กครับโอ้มีนิดหน่อยมีนิดหน่อย เสี่ยนุเมียรวยของเราครับ สะอาดสะอ้านครับ สะอาดสะอ้านใครโทรมาเอ่ย เอามัวแต่คุยโทรศัพท์นะครับ เจ๊ยาวมาเช็คเที่ยวพอดีกลับไปแล้ว ได้12เที่ยวครับผมก็เพิ่งวางสายเมื่อสักครู่นี้ พอดีคุณป้าโทรมาบอกเมื่อไหร่จะหว่านข้าว จะได้นัดรถไถพอดีนาติดกันนะครับนาติด4 เลน เอาเสียเกมได้กี่เที่ยว
19
49เลยนะ
19
อ๋อ19โอ้ตกใจหมดเลย <laughs> เสียเกมนะครับคันนี้เดก้าสุดหล่อคันนี้
ถ้าได้มาแล้ว 49เที่ยวก็ จะแต่งเมียเลย
จัดไป19เที่ยว อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
นะ
ว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไม่ถ้าได้มาแล้ว49เที่ยวก็จะไปแต่งเอาเมียเลย
อ๋อ
<laughs> เบิกตังค์ตั้งแต่แต่งเมียเลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนจะไปแต่งง้อเขาได้หรือยัง <laughs> 19เที่ยวเสียเกมนะครับของผมได้12เสียเกมมาวิ่งตอนไหน
อะไรนะ
มาวิ่งตอนเวลาไหน
เมื่อเช้านะ มาถึง9 โมงแล้ว
9 โมง 9 โมงพี่มาบ่าย เสียนุมาถึงตอนไหนนะ
ไม่กันมาตั้งแต่เมื่อวานแต่เมื่อเช้านะได้วิ่งประมาณ9 โมงนะ8 โมง40กว่าเนี่ย
อ๋อ เอาแล้วครับสิงห์ดงครับเอาเสือมาบริจาคนะครับ จัดไป ขอบคุณหลายๆเด้อ
ถึงลง
เอาให้เจ้าที่เจ้าทางกินน้ำ มื้อนี้ลูกหลานนอนนี่เด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย มาบอกเลขบอกเบอร์นี่เด้อ นะครับ เจ้าที่เจ้าทางเป็นเขมรเราต้องพูดว่ายังไง เอาบอกหน่อยสิ
มาเด้งมาเด้งเต้
บอกพูดเป็นภาษาเขมรให้ฟังหน่อยสิ
อ๋อมันมีคนคอมเมนต์ฟัง
ให้เจ้าที่เจ้าทางให้หวยหน่อยครับพูดดิเป็นภาษาเขมร
เต้มันใหญ่เต้
<laughs> ยังวะเขมรยังไหนบ่บอกเขมร
ก็ไม่เล่นหวยแล้วจะถามทำไมเนาะ
<laughs> สิงห์ดง <laughs> นี่เขาเป็นเสมียนสุดหล่อเดี๋ยวขอเวลายกแป๊บหนึ่ง ชื่นใจ สุดยอดสุดยอด พอให้พูดเขมรแล้วไม่ยอมพูด พอเราอยู่ด้วยกันแล้วพูดแต่เขมร ใช้ไม่ได้เลยครับสิงห์ดงเนี่ย มือขวาของเสี่ยแม็ก ถึงไหนแล้วเนาะ ผมได้12เสี่ยแม็กได้จังเที่ยว
น่าจะ 7 8แล้วมั้ง
น่าจะใช่ไหม ไอ้หนู เจ้าได้จักเที่ยว ฮะ20
20เราก็ถ่ายคลิปอยู่เนาะ
โอ้ได้20เลย มาวิ่งตั้งแต่เวลาไหนเนี่ย มาหอดจากโมง
สอง8 9 โมง
9 โมงเตะ เจ้าเรียนยังไงคือได้หลายเตะ
ดู ได้หลายยอน
โอ้ได้ตั้ง20เที่ยวเลยนะครับ
กองใหญ่
โอ้ได้กองไม้เด้นี่ได้กองไม้ก็เลยจวด
ได้หลาย เนาะยอนกร
เนาะ
องใหญ่เนาะก็ได้หลายเนาะ
เออได้ นี่ลงทุนไปเท่าไหร่นะ 4,500 นะเฉพาะตัวนี้ นี่นะครับ เฉพาะหม้อกองนี่ล่อไป 4,500 ครับ เงาตาแตกเลยครับ เลด แล้วก็มาซื้อกองใหญ่เท่าไหร่
1,800
นอกใน 1,800 โอ้ฝุ่นท่วม หลังเลิกงานครับก็จะเช็ครถ อัดจระบีเป่ากองเสียเกมถอดกองออกมาแล้ว กองนี้ใหญ่กว่าคนขับอีก นี่ครับปั๊มลมใช้เครื่องเบนซินในการ ปั๊ม กองแมคโครครับถอดออกมาแมคโครเป่าไป แมคโครได้กี่เที่ยว ได้กี่เที่ยวแมคโคร ฮะ คือบอนับ
100 กว่า
100 กว่าบอก กว่าเท่าไหร่ล่ะ <laughs> นี่ครับคนขับแมคโคร หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับคนขับแมคโครนี่ส่วนมากจะอาภัพรักนะครับเมียทิ้งบ้างอะไรบ้าง <laughs> แต่คนนี้ ทิ้งเมียนะครับผม แมนบอ ถิ่มเมียให้เมียถิ่ม
เมียถิ่ม
เมียถิ่ม <laughs> โอ้อาภัพรักอาภัพรัก ดีนะผมเลิกขับแมคโครไม่งั้นคงสงสัยโดนทิ้งอีกคนแน่นอน วันนี้ผม หนี วุ้นเส้นมาหนึ่งวันนะครับ หนีวุ้นเส้นมาหนึ่งวันมาอยู่ มา วิ่งดินรอเสียมอส จริงๆแล้ว ว่าจะเสร็จวันนี้แล้วก็ย้ายเข้าตัวอำเภอกระสัง นะแล้วก็จะให้เสียมอสเนี่ย มาสลับสับเปลี่ยนนะครับเสียมอสคนขับเจ้ายอดอัศวินผมเนี่ย มาขับแต่ว่า มันไม่เสร็จครับผมก็เลยเอา เดี๋ยวให้เสี่ยมอสรออยู่ที่นู่นแหละไปพรุ่งนี้ค่อยมาเปลี่ยนกันแล้วผมก็จะขับรถเก๋งเนาะ รถเก๋ง น้องออมทรัพย์เนี่ยกลับบ้าน
พอไหม
นี่ครับบรรยากาศรถเทนลงเทรลเลอร์น้ำมันพร้อม
ไม่เวลา ไม่ทำไมเวลาผมไปซื้อมีแต่ขวดใหญ่ๆอ่ะ
ข้าวเครื่องเจ๊เขาจัด
แกซื้อมาขวดน้อยเนี่ย
มาส่งแล้วครับไม่รู้ได้อะไรมาให้กิน นี่ครับข้าว อันนี้มีลูกชิ้นทอด นี่อะไรเอ่ย ต้มพะโล้ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า อันนี้ เนื้อหมู แล้วก็ผักครับ พริกหอมผักชี เนื้อหมูนี่ยังสดๆอยู่เลย ก็เดี๋ยวจะทำอะไรกินค่อยว่ากันนะครับ ทีมงานสจริตลำเมื่อก่อนนี้ผมก็ มาวิ่งอยู่กับทีมงานนี้นะครับขับเอง ปีที่แล้วนี่แหละ ตอนที่ช่อง YouTube ผมมีคนติดตามยังไม่ถึงหมื่นเลย ปีเดียวเองครับ ปาไป200,000 กว่าแล้ว อ้าวนึกว่าป๋านะไปไหน มาแล้วครับ ป๋านะของผม แล้วก็ของ FC ทุกๆคน กองทัพเขาเนี่ยจะเป็นเดก้าทั้งหมดเลยนะครับ
เมียกูซื้อมากี่ขวด
ไม่รู้สามขวดมั้ง
เขาบอกว่าขวดเดียวเองกูเลยซื้อมาตั้งสอง
อะไร
เจ้าของร้านว่าเมียกูซื้อมาแล้วขวดหนึ่ง
โอ้ น้ำมัน
เออ
นึกว่า เสือ <laughs> เลยว่าสาม นี่ครับเสียแม็ก เท่าแก่วัย30 ปี นะครับ เป็นรุ่นน้องผมปีหนึ่ง เสียแม็กจากบ้านหนองตะเสกครับ ตำบลกระสัง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ก็จะเป็นเดก้าทั้งหมด4คัน ล็อกกี้ของผมมีแค่คันเดียวครับ เป็นหนึ่งใน5คันที่อยู่จุดนี้ ส่วนทางด้านเสียดังเนี่ย ขับรถผู้ใหญ่อิดนะครับฮีโน่สีขาวนี่กลับไปแล้วกลับบ้านแล้ว พาเจ๊แบมเจ๊แป้ว นะครับขออภัย พาเจ๊แป้วนี่กลับบ้านก่อน
แล้วไม่รู้
ภาพสวยๆเงาๆครับ ยามเลิกงาน ชอบคันไหนก็เลือกเอาครับ มาคันไหนก็สี่เอาสี่เอาเด้อพี่น้อง ฮะ ใครซื้อลูกชิ้นมาคือดีแท้เจ้าดิ
นอนนี่บ่
แมน กวนเจ้าจากมือเนี่ย ก็ได้กวนมาปีหนึ่งแล้ว <laughs> เจ้าก็นอนนี่
จากนี้บักเกมมา
นาน
มันถึงเมื่อ ว่า นอนเคยลุกไปตอนเช้า
สิไปง้อผู้สาวตินั่น ง้อได้ไปเขาง้อได้ไป
อ๋อยังไม่ได้ดอก
ยังบ่ได้
เขาผสนเขาผสน
ว่า เขาบ่สนเลยนะ โอ้มาอาภัพรักแต่นอบัดนี้เนาะ รูปรอซื้อตัวนี้ไหม <laughs>
รอเลยพวกนี้
เดี๋ยวนะบอกรูปรอไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้
ฮะ
<laughs>
อันนี้เป็นอาวุธ
ฮะ
อันนี้เป็นอาวุธ
อะไรหัวเข้มขัด <laughs> เอาคือมีไฟฟ้าใส่บัดนี้
เฮ้ยได้
ฮะ
มีอินเวอร์เตอร์
เจ้ โอ้ เดี๋ยวไปดูไฟฟ้าก่อน นี่ครับ ที่เสียบปลั๊กมาจากไหนเอ่ย ใส่เครื่องอยู่ใส่อ๋อนี่ ตัวแปลงไฟครับ ตัวแปลงไฟ มาดู สิงห์ดงเขาทำอะไรเฮ็ดหยังเนี่ย ฮะ
ย่างเนื้อหมู
ก่อไฟย่างเนื้อหมู
ใช่แล้ว
อ๋อ สุดยอดสุดยอด ดีแล้วดีแล้วไปอยู่ในคุก2 วันไม่ได้ย่าง
ครับ
ติดคุก2 วันไม่ได้ย่างไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไรเลย ว่าจะไปเที่ยวหน่อยก็ไม่ได้ไปไหนเลย
<laughs> สิงห์ดง อ้าวพ่อใหญ่หนู โอ้หัวงอกไว้แท้ <laughs> พ่อใหญ่หนูหัวงอกแล้วครับ โอ้เจ๊เปียเอ้ยจำได้ปะเนาะ เจ๊เปียก็ดีเห็นนางเบิ้งอยู่หน้าจอแล้วก็ดีว่าโอ้แม่นผัวกูบ่เนาะ <laughs> นี่ละผัวเจ้าเจเปีย
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะได้
เจเปียนี่เป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งนะครับ ได้เสียนุมาเป็นผัวนี่
ใจรอเลย
เมื่อก่อนเสียนุขับรถทัวร์อยู่ดีๆอยู่แล้ว แต่งตัวหล่อๆ ผูกเนคไทขับรถทัวร์ พา พนักงานไปเที่ยว เจ๊เปียนี่ก็
ยังมันบอกว่า
เป็นพนักงานอบต. เป็นเจ้าหน้าที่อบต.แห่งหนึ่ง ไปติดต่อจ้างรถทัวร์ครับ
เรามุกที่มาแน่
ล่อคนขับรถทัวร์เลยเจ๊เปียนี่สุดยอดมาก สำหรับผมก็ ทิ้งท้ายไปเพียงเท่านี้
มีกันชนถูกๆขายไหม
ฮะ
กันชนถูกๆขายมีไหม
ไม่บอกผมขายอันเก่าผมขาย1,000เองเพราะอย่างสวยเลยอ่ะ
เนี่ยตัวนี้เอาไหม
โอ้ทำไมไม่ขาย
เอาตัวนี้บ่เอาตัวนี้รถบ่นี่
โอ้ตัวนี้มันใส่บ่ได้
ใส่ได้เป็นหยังสิบ่ได้
โอ้
เบิ้ง ไอ้โน่ เจนาแล้วว่าใส่บ่ได้ไหม ใส่ได้ขาขยับได้บักหลายเลย
มีเงินซื้อตัวเพลงเนาะ
10,000เดียวเท่านั้นนะขอยซื้อมา12,000อ่ะ
แล้วอัน ไอ กระทะฝาครอบน่ะ เจ้าขายแล้วว่า
ขายแล้ว
อันตัวนั้นน่ะ
แมน7,500
โอ้คือขายถึกเลยวะ
ส่งฟรีอีกต่างหาก
ไอตัวที่ว่าใส่
ลงก็ไปย่างไก่แต่มันก็บ่มาย่างพี่
ว่า งานมีตติ้งนะ
ชุดนั้นขายไป9,000
หมูหอมให้ไหม
เออตัวนั้นยังงาม
ไอตัวนั้นมัน
ตัวที่เขาไปขนดินอยู่อัน
ข้างหลังขอบ17
เออนั่นน่ะ
ข้างหน้าขอบ 16ครับ
พวกตะสิงนะตอนเขาโจรน่ะ
นี่เจ้ายังย่าง
แมน
เฮ็ดใน นี่บอก มะเขือบอกจะบอกกี่ยาตำน้ำจิ้มนะ
เสียโน่นี่เขาเป็นคนดีครับกินน้ำส้มครับ
อะไรมาก็
กินน้ำส้มกับลูกชิ้น
คนดีเขานั่งคนระยำเขายืน
ยังก่อนนะ ยังก่อนนะ ฮะ ทิ้งลงมายังก่อนว่าหันนี่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้ ทิ้งลงมายังไงนู้ว่าหัน ฮะ
คนดีก็นั่งคนละยามก็ยืน
โอ้ หามังนางก่อนเด้อวันนี้ ถือใจไอ้หนูเลยป่ะเจ้าฝึกลูกน้องได้ดีแท้เฮ้ยไอ้หนู เจ้าก็ฝึกลูกน้องได้ดีแท้ วันนี้นั่งรถด้วยทั้งวันเลยใช่ไหม
นอกนะ ที่หนุ่มตัวที่หนุ่ม
เจ้าได้ถามข้อมูลว่าเป็น
อะไร
ใส่ชีวิตในโคกสองมือเป็นไง <laughs> สิงโต ตั้งแต่เสียนุมาอยู่เนี่ยจากเป็นมือขวาของเสียแม็กเนี่ยกระโดดมาเป็นทั้งซ้ายและขวาของเสียนุเลยครับ
เดี๋ยวถ้าคุณปล่อยขับว่าขับอ่ะ กันชนตัวนั้นมันไปเกี่ยวข้าวไอ้รถเกี่ยวมันดึงเละตุ้มเป๊ะหมดเลย
โอ้สองแก้วแล้ววันนี้ เตี้ย นี่เอาตัวนี้ไปใส่เลยแข็ง ขายต่อ10,000เดียว
มันแคบโพด ไปด้วยกันมันแคบ
อุ้ย แคบจังไหนวัดเลย
มันงามเนาะ มันงาม
แคบ
บ่งามจังไหน
แต่อันนี้แต่อันนี้
แคบ
คิวผมก็น่าจะนู่นแหละครับ ประมาณตี 2นู่นแหละถึงจะได้เป่ากองครับ
ไอ้กองนั้นซื้อ ปีมาตั้งกี่ปียังไม่ได้ใส่เลย
เป็นอย่างก็บ่ใส่
ไม่ได้ใส่เทือเนาะ
โอ้ยเศร้าบ่ต้องใส่ดอกไปใส่นี่ใส่คือของไอ้หนูนี่
ไหน
เลดไปเบิ่งว่ะ
จักบาท
เยี่ยมมากเลย
นี่ก็ปลามา ฮะ เออ ราคา
เห็นปะ
จักบาทเนี่ย
แต่หมอมัน 4,500
เออ
นอกในอีก 1,800
เออน้องนายสั่งมานั่งบนตรงนับ นับแต่อันนี้ ชื่ออยู่ใส่หรอ ให้เขาเฮ็ดให้
ไอ้หนูหมอมันอยู่ใส่ก่อนไอ้หนู หมอมันซื้ออยู่ใส่
พอยัง
หมอกองนี่ไหม
คือใส่
เออหมอกองซื้อใส่ตานาสิไปซื้อ
ชัยนาทสั่งเอา
ยังเอา
สั่งได้
ชัยนาทชัยนาท โอ้ไปซื้อไกลเลย
จักบาท
สี่ปัญหา
เออราคา เอามาใส่ได้เลย
แมนไม่ต้องแปลงอย่างเลย
เลยสิบ่ได้กินน้ำเขาครับข้าแต่บอก
บอกรุ่นเข้าไปไม่ต้องแปลงเลย
จับ
ชินแล้วได้มาเลยหมด เดี๋ยวเลย
ฮะ
เห็นแต่เป็นกิเลนเยอะอยากได้แล้ว
แกแม็กบอกโอ้
4,500
ผมก็เกือบไม่ได้กินเหมือนกัน
2ปีที่แล้ว เอามากินซื้อหรอก เจ้าของน้าเปลี่ยนใจแล้ว เช้าให้โลกจากตรงนี้ไปเลยเอาพี่เลยว่าจะได้เต็มบุงกีเร็วๆหน่อย
โอ้ แสดงว่างานงอก
จากเบิ่งก่อน ไม่แน่หรอก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกรอบหนึ่ง
นี่ครับเจ้าของนา
แต่ว่า โอ้ยแล้วลองเสร็จนี่กันเลยเลย
เราซื้อยังก่อน
ชาย
นี่ได้94นะไฟรุ่นเนี่ย
นอกน้ำรอบอะไรรอบ
ไฟรุ่นได้94วันนี้ แต่ไม่รู้เสียแม็กก็วิ่งไปทางไหนด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ยุ่งมารอบ
94 เที่ยว เฉพาะที่เดียว ที่เททุ่งนา
พี่เจทุ่งนา นี่ได้ 9
อ๋อก็มีขานอกอื่นๆด้วย
น้ำมาบาท
แต่ไม่รู้เสียแม็กเขาเกมขานอกตรงไหนไม่รู้
เบี้ยเขียน
อย่าง
เหมือนกัน
กินมันกินน้ำ
อันตัวไปเอง
ไป3
บอกว่าเจ็บท้อง
คุยโลก
เป็นยัง
97
กินผสมกันมันเจ็บท้องเลย
เนี่ย
เทแล้วต้องกินได้เบิด
ถ้ามาเรียบเต็มมันเบอร์ตังซีมุนเรา
เอาสะอึกแล้ว
มัดที่ถอย
มาเที่ยวมาเที่ยวเที่ยว
สะอึก
มาแต่จ่ายเกี้ยมันเอาแล้วกี่เครื่องเลย
นี่ ไปเอาแก้วกินน้ำมากินน้ำหวาน
เบอร์ตังซีมุนได้
ตาแกจะกินน้ำ
ไอ้ยืนตากแดดรอรถนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
มันไม่ได้ถ่ายหลายดอกรถมันไหล
รถได้
ฮะ
สะดง
นี่ครับเจ้าของนาใจปั้ม
มันแบบเสื้ออะไรนี่ก็อยู่เลย รถเจริญแต่ได้สะดง พอมาลอกตรงนี้ปุ๊บพอดีเลย
มีโครงการนี้จะถมกี่ร้อยเที่ยวนี่
ตรงนี้ลอกนี่ลอกลึกหน่อยนะมันพอดีเลยมันเร็วพอดีเลย
หรือไม่กำหนดเอามาจนเต็มเลยเปล่าครับ
รวมตรงนั้นนะ
ครับ
ก็รวมหมดประมาณ200
เอาจนมาเต็มถึงทางลงเลยบ่ โอ
ทำถึงทางลงประมาณ
้
เกือบ3นี่มันเกือบ2แล้วเหลือ
เกือบ3
เอาไปเทในนาดินนา
นิดเดียว นี่แต่เมื่อวาน
แต่ผมยังไม่ได้รีวิว ที่เทให้ดูเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีวิวที่เทให้ดูนะครับ
พี่ลูกมาเที่ยวแรกดันตูในเกมเลยตีตัวในเกม
เท
เจ้ามาไม่ทัน
ฮะ
เจ้ามาไม่ทัน
ตนะ
ถอยมาท่าน
ไปจนโทรมาถามกูว่าพากันไปเทไหนตนะว่าไม่เห็นรถมาเนาะว่ารถไอ้เกมติดอยู่ตนะ
หายรถ
โอ้เสียดายใช่ไหม
นะเมื่อเช้าวิ่งไปทางไหนตอนมาตรงนี้ทำไมได้ลังเขาอ่ะ เห็นออกไปก่อนเขาเลยวิ่งตามเมกไปต้องต้องต้องเขา วิ่งอ้อมไปนู่นบอก
นะตอนเตรนะ ตนะกินตัวกันแน่มาตัวเตรเซงเลย
วิ่งอ้อมไปนู่น
ตัวเร่ที่ตัวเร่เมื่อกี้บานมุน
เอาแบตจะหมดแล้ว โอ้แบตจะหมดแล้วครับ
เราเตร่งแต่เมียนพลอรุขนาดนี้
แฟลชหายแล้ว
ว่าเราช่วยให้รักเลยเหรอ
เอาเป็นว่าแบบ
อันนี้
เสิร์ฟความมันเพียงเท่านี้แล้วกันครับ
รอบ1 ปีบอกบรรยากาศแรกที่อยู่เทอยู่อย่างงี้
ใช่ใช่หนึ่งปีแล้วเพิ่งจะได้มานอนบ่อดินวันนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวน่าจะมีดึกๆน่าจะมีอะไรดีๆเยอะนะครับรอติดตามชมตอนต่อไปครับ เพราะว่าวันนี้
เพลงนี้มันที่อื่นเนี่ย
เราได้มารวมทีมแล้วเนี่ย
วันที่อะไร
แล้วพระเอกของช่องผมก็อยู่นี่ด้วยนะครับ
มันดิ่งเลย
เสียนุเมียรวยคนนี้
เมื่อวาน24ทั้งวันวันนี้ก็แสดงว่า25
เตา
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เนี่ย ตราเลยรอเลย
บอก FC ให้ติดตามเนี่ย บอก FC ให้ติดตามเนี่ย
ฝากกดไลค์กดสับตะไคร้อย่างเงี้ย
เอาเว้า ให้เจ้าเว้าเบิ้ง
มันบอกเขาก็ติดตามอยู่แล้ว รู้ก็บอกอย่าลืมกดสับตะไคร้ด้วยนะคะ
FC นี่ คลิปเก่าๆนี่ตามไปคอมเมนต์มาดูคลิปใหม่แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจเสี่ยนุด้วยครับเดี๋ยวเขาจัดช็อตเด็ดๆให้นะครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์